คนไหนคือพี่ ถามว่าแฟนบอกว่า แฟนในเพจบอกว่าเป็นกำลังใจให้พี่ปกป้องมัน อืมอาคิวเข้ามาด้วยครับพี่คิว
ก็อยู่อยู่ทุกคน เนี่ยทีมงานนี่นี่ก็ทีมงานคนนี้ก็ทีมงานที่อยู่ด้วยกันทุกวันทุกวันเลย
อืม อยู่ด้วยกันหมดเลยเนาะอย่างวันนั้นตอนที่เขาพูดมาเรามีแบบเอ๊ะเอะใจหรืออะไรบ้างไหมแบบ
มันมันมีหลายอย่างอะ
อ๋อ อืม
ตอนที่พ่อเอ๋โทรมาผมอยู่ในรถกับอาร์ม
ครับ
พ่อเอ๋เตือนว่าอาร์มอย่าขับรถมอไซค์นะ
อืม
ให้ขับรถเก๋งอย่างเดียวพอ
ครับ
เพราะว่าพ่อเห็นแบบ เห็นหน้าอาร์มมีแต่เลือดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอวันนั้นไปไลฟ์อาร์มก็พูดหน้าไลฟ์
ครับ
พอพูดหน้าไลฟ์เสร็จพอจบไลฟ์จบไลฟ์เสร็จพวกผมก็จะนั่งเล่นกันที่กองอยู่แล้ว
อืม
นั่งคุยงานนั่งเล่นที่กองอะไรกันเงี้ยอาร์มก็ถามผมว่าเอ้ยหลุยเพื่อน ถ้าเกิดกูตายมึงจะบวชให้กูปะวะผมก็ด่ามันบอกว่ามึงบ้าจะตายถามพวกทีมที่
ใช่ครับ
มันถามผม
พวกผมก็ว่ากันว่ามัน มึงมี มึงไม่มีอะไรพูดเหรอ มาพูดนี้ได้ไง เ
ผมก็
อืม
ออ
บอกมันไม่เรื่องเล่นมึงมึงจะตายทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เรื่องเล่น
แล้วตอนนั้นเนี่ยยิ่งตอนก่อนก่อนขึ้นรถกลับบ้านอะที่เขาพูดอะบอกโอ้สงสัยกูคงไม่ถึงสี่สิบแล้วมั้ง
ครับ
วันนั้นอะวันที่เขาทัก
อืม
ใช่
อะ
ปกติเขา
ใช่
ใช่ๆ
ไม่เคยพูดอะไรแบบนี้ถูกไหม
ไม่เคยพูด
ไม่ไม่ไม่ครับ
อ๋อ
แล้วก็เมื่อวานถ่ายงานเสร็จก็ปกติพ่อจะนั่งคุยงานก่อนแต่เมื่อวานเมื่อวานคือบอกว่ารีบกลับบ้านเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีธุระต่อตอนเช้า
อืม อืม
ก็เดี๋ยวกลับบ้านเลยเก็บกองก็เก็บกองแล้วก็กลับเลยแล้วพอมาจะถึงบ้าน
ครับ
ก็
เนี่ยครับ
เขาก็ถึงบ้านแล้วแหละแล้วเขาก็ออกไปก็
อืม
ใช่
อืมเหมือนมันมีรางอะไรหลายอย่างใช่ไหมพี่
แค่นั้น
ใช่ครับ
ใช่
อืม
มันเรื่องที่มันไม่เคยพูด มันอยู่ดี ๆ ก็พูดขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ย แบบทำให้เราแบบชะงักคิดว่า มันเป็นอะไร มันแปลก ๆ ว่ามันไม่เคยพูด
ครับ
มัน นี้ก็พูดมา พวกผมก็ได้เตือนกันว่า "เฮ้ย มึงอย่าพูดนะ" อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่เขาบอกอะไรอะถามถามเราอะว่าอะไรนะปู่ปู่กอดปู่เด้งออกมาอย่างเนี้ย
ใช่ เขาจะมีพ่อแก่เขาที่เขารักที่สุดเลย เขาห้อยไว้
ครับ
แล้วอยู่ดี ๆ ก็หลุดออกมาจากที่ ที่เลี่ยม เขาเลยมาถามผมว่า
อ๋อ
"พี่เป็น ร เป็นอะไรไหม?" บอกว่า ผมก็เลยพูดแบบตรง ๆ ว่า "มันก็ไม่ดีนะอาร์ม อืม น่า ปู่น่าจะช่วยอะไรสักอย่าง" อะไรประมาณเนี้ย
ใช่
อืม
ครับ แล้วก็มาเกิดเหตุเนี่ยแหละครับ
อืม อย่างก่อนหน้านี้ก็คือแบบคุณพ่อพี่เอ๋เมื่อกี้สัมภาษณ์พี่เอ๋เขาก็บอกว่าเตือนเรื่องบิ๊กไบค์น้องแล้วเพิ่งได้มา
ใช
เออ่เขาขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยพอสมควร
ใช่
ขับเร็ว
เราได้มีเตือนเพื่อนไหม
เตือนครับเตือนตะเตือนทุกวัน
พวกผมก็เตือนแต่แต่เมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนอ่ะประเด็นที่ไม่ได้เตือนเพราะว่าอาร์มบอกว่าเดี๋ยวแยกกันเสร็จแล้วอ่ะ
เตือนทุกครั้ง
จะไม่ออกแล้วคืนนี้จะอยู่บ้าน
อืม
ใช่อาร์มบอกว่าไม่ออกแล้วพวกผมก็เลยไม่ได้เตือนพอแยกกันก็เนี่ยมารู้
อืม
ก็เลยรีบไปหาอาร์มที่จุดเกิดเหตุ
อืม ครับ
ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ อีกสักพักเราจะไปดูที่วัดกันดีกว่านะครับผมตอนนี้ ว่า ผิดอะไร